โอ้โห อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะมินิเสียงเร้าใจแบบนี้เนี่ย เป็นเจ้ามินิ John Cooper Works ค่ะ คันนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ ก็คือว่าพิเศษของมันคือยังไง ตัวนี้นะคะ ชุดแต่ง John Cooper Works แท้ๆเลยจากโรงงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย คันนี้ปรับเสียงแต่งได้นะ ในชุดท่อนะคะอย่างสมมติว่าพี่ๆอยากได้แบบเสียงที่แบบ soft หน่อยนะคะ หรือว่าดังหน่อยกดตัวนี้ค่ะ ซึ่งชุด kit ตัวนี้นะคะ มีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งเจ้า Mini Cooper คันนี้นะคะ ออกจากศูนย์เยอรมันออโต้และที่สำคัญเลยนะคะ ซื้อ warranty เพิ่มไว้ให้แล้วนะคะ
Wow.
MSI นะคะ แล้วก็มี Ultimate ด้วย ซึ่งนะคะเจ้าคันนี้นะคะ MSI เนี่ยก็คือซื้อ 5 ปีแสนกิโลนะคะ แล้วก็ตัว warranty เองนะคะก็คือ 5 ปีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางนะ warranty ตัวนี้นะคะ ซื้อไว้ให้เนี่ยทั้งสองตัวนี้นะคะ มูลค่าตั้ง 60,000 กว่าบาทเลยนะพี่ๆนะคะ กับเจ้าคันนี้รถปี 23 แท้ๆ วิ่งเพียงแค่ 1,370 โลเท่านั้นค่ะ เนี่ยพี่ๆดูไหม 1,370 โลนะคะ หน้าจอเป็นแบบ touch screen ได้นะคะดูดิเห็นไหมมัลติมีเดียต่างๆนะคะ มีค่อนข้างมาให้ครบเลย เกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะกุญแจนะคะ เป็นแบบอย่างนี้ให้นะคะ มี2ดอกให้ครบเลยนะ ที่สำคัญ ambient light ก็มีมาให้ สีก็เป็นแบบสีเขียวตัวใหม่เขียวแบบสีเขียวออกอมเหลืองนิดๆนะคะ สีเขียวพิเศษด้วย สีเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ลูกค้าซื้อไปจดทะเบียนเป็นมือแรกได้เลยค่ะ คันนี้เป็นป้ายแดงอยู่นะคะ ยังไม่จดทะเบียนที่พี่ซื้อไปจดเป็นลำดับแรกได้เลยนะ ในเล่มรถ สำหรับราคาคันนี้นะคะ ตั้งราคาไว้เพียงแค่ 2,799,000 บาทเท่านั้นค่ะนะตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ออกห้างป้ายแดงราคาไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่ๆนะ ซึ่งรถยุโรปเนี่ย รู้กันดีสภาพอย่างนี้นี่นะ ออกห้างป้ายแดงก็มี3ล้านอัพแน่นอนนะวันนี้เปิ้ลตั้งราคาพิเศษ ต่ำกว่าราคา3ล้านอีก วิ่งเพียงแค่ 1,300 โล พี่ๆซื้อไปได้จดทะเบียนมือแรกอีก แล้วก็ชุดแต่งมีมาให้ครบเลยนะคะ ท่อเป็นแบบท่อคู่นะคะ เป็นแบบตัวคาร์บอนด้วยอันนี้เปิ้ลพามาดูพี่ๆท่อคู่ เป็นท่อคู่แบบคาร์บอนนะคะ แล้วก็มีติดโลโก้คำว่า John Cooper Works ให้ด้วยออกท่อคู่จริงด้วยนะคะ ชุดแต่ง John Cooper Works เนี่ยมีให้เต็มลำแบบนี้เลย นี่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะล้อก็เป็นแบบล้อรมดำตรงกลางก็ John Cooper Works ให้ดูสิ พี่ๆสวยมากนะ เป็นชุดแต่งที่ลงตัวมากเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว5ประตู โห นะ พี่ๆท่านใดสนใจอยู่นะคะ เดี๋ยวทัก inbox นะคะ หรือว่าโทรตามเบอร์ที่เปิ้ลทิ้งรายละเอียดไว้ทางด้านล่างได้เลยนะคะ รายละเอียดต่างๆพี่ๆอยากจะดูวิดีโอมุมไหน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตัวไหนนะคะ ของเจ้ามินิคันนี้นะคะ เปิ้ลยินดีเลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ